สวัสดีครับ คลิปนี้ครับร้านfilm a grain จะมา test การทำงานของกล้อง Pentax นะครับรุ่น PC35 AF ตัวนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับจะไม่มีตัว บอกวันที่วันบันทึกลงบนฟิล์มนะครับผม ก็สำหรับใครที่ไม่ต้องการแบบมีวันที่บันทึกลงบนฟิล์มนะครับก็จะเป็นแบบเรียบๆอย่างนี้ ก็ดูสวยดีนะครับผม การออกแบบของเขาหน้าตาของเจ้ากล้องรุ่นนี้ก็ ค่อนข้างจะเรียบๆนะครับผมแล้วก็ สีที่ใช้เนี่ย ดูดีนะครับผม ก็ body ก็จะมีริ้วรอยประมาณนี้นะครับผมริ้วรอยจากการใช้งานก็จะมีประมาณนี้ ก็ serial number เนี่ยก็จะเป็นเลข 734817 นะครับ ตรงนี้เป็นช่องใส่ถ่านนะครับถ่านที่ใช้ก็จะเป็นถ่านแบบ alkaline นะครับขนาด 3A นะครับแบบนี้ ก็ใส่ถ่านตามขั้วที่ระบุไว้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ วิธีการใส่ฟิล์มนะครับเรามาดูการใส่ฟิล์มตัวนี้จะเป็นสลักกรอฟิล์มนะครับผมแล้วก็ดึงออกมานะครับฝาหลังก็จะแง้มขึ้นมาประมาณนี้เราก็เปิด ออกนะครับผม ฝาหลังจะแน่นนิดนึงนะครับเพราะว่าเราใส่ฟองน้ำตรงนี้เพื่อ เอาไว้ป้องกันแสงรั่ว นะครับผม ตรงนี้นะครับมันจะมีฟองน้ำรอบๆสำหรับฝาหลังนะครับไม่ให้แสงเข้ามาโดนฟิล์ม กับวิธีการใส่ฟิล์มนะครับเอาฟิล์มลงเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ ดันเจ้าสลักตรงนี้ลงไปนะครับผมแล้วเราก็ดึงฟิล์มมา จะเห็นว่าตรงนี้นะครับจะมี ช่องเป็นสีขาวตรงนี้เราก็เอา เจ้าฟิล์มเนี่ยใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ให้ตรงกับสลักตรงนี้นะครับผม เขาเรียกอะไรหนามเตยใช่ไหมครับตรงนี้ จากนั้นเราก็ลองกรอเข้าไปลองหมุนก้าน ตัวเนี้ยตัวกรอฟิล์มเนี้ยนะครับหมุน ไปสักนิดนึงนะครับเราก็ดูให้หนามเตยเนี่ย ลงล็อกของมันนะครับผมเราก็ปิดฝาหลัง แล้วเราก็หมุนไปจนมันขึ้นมาเป็นเลขหนึ่งนะไม่ใช่เลขหนึ่งหรอกจริงๆมันเป็นเลขศูนย์กับเลขสองให้มันมาอยู่ในช่องตรงเนี้ย ช่องนับฟิล์มตรงเนี้ยช่องเดียวกันนะครับผม โอเคจากนั้นเราก็เปิดหน้าเลนส์นะครับผม สภาพเลนส์อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่มีราไม่มีฝ้านะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะปรับ ISO ตามฟิล์มเมื่อกี้เราใส่ฟิล์ม100นะครับผมเราก็ปรับ ไปที่ ISO 100 แบบนี้นะครับผม ก็ เราลองถ่ายดูนะครับผมก็ ชัตเตอร์ก็ทำงานนะครับผมเปิดปิดปกติ แบบนี้นะ แล้วก็ แฟลชนะครับตัวเปิดปุ่มแฟลชตรงนี้อยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับแล้วก็เลื่อนไปด้านซ้ายมือนะครับผมใช้นิ้วชี้เงี้ยดันแล้วก็เลื่อนไปทางด้านซ้ายมืออย่างนี้ แฟลชก็จะ pop up ขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวเรารอจน ไฟสีส้มตรงนี้ติดนะครับผมก็ กดถ่ายได้นะครับผม แฟลชก็ทำงานนะครับ โอเคแฟลชทำงานปกติ ส่วนอันนี้นะครับเป็นการ เพิ่มความสว่างนะครับเป็นการบวก 1.5 stop นะครับ ก็จะทำให้ ภาพที่ได้รับแสงเข้ามาเยอะนะครับแบบนี้นะครับผม แล้วก็ เราลองแบบปิดแฟลชบ้างนะครับตัว 1.5 EV ตรงนี้ก็ ลองกดดู speed shutter มันก็จะช้าลงนิดหนึ่งนะครับ เวลาใช้ก็กดการทำงานควบคู่กันไปนะครับ กด2อย่างพร้อมกันแบบนี้ แบบนี้ครับ speed shutter ส่วน self timer นะครับก็ตัวนี้นะครับดันสลักขึ้นไปแบบนี้ กดท้าย นะครับไฟสีแดงตรงนี้จะติดนะครับรอประมาณ10วินาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วน การใช้ self-timer และเปิดแฟลชพร้อมกันนะครับผม จริงก็จะเร็วประมาณนึงเลยนะครับ ไม่ถึง 10 วิดี อย่างบางรุ่นมันจะ delay ไป 11-12 วิประมาณนี้นะครับผม ก็เวลาจะไม่ต้องการใช้งาน self timer ก็ปิดนะครับผม มันก็จะกดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันไม่ได้เด้งเป็น default แบบพวกกล้อง auto นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาโฟกัสเนี่ย ให้เรากด ทุกครั้งเวลาเราจะถ่ายให้เรากด half shutter นะครับ หรือกดลงไปแบบครึ่งหนึ่ง อันนี้จะบอกเรื่องของการ แสงไม่พอนะครับผม ไฟสีส้มในช่องมองจะติด มันจะเตือน มีเสียงร้องเตือนว่าแสงไม่พอ นะครับ แล้วก็ ถ้าแสงไม่พอเราก็เปิดแฟลชขึ้นมาแบบนี้ นะครับ เสียงมันก็จะเงียบไป ไฟตรงสถานะมันก็จะเป็นสีเขียว เวลาเราโฟกัสนะครับ ให้เรากด half shutter แบบนี้นะครับ แบบเมื่อกี้ที่เราทำให้ดูที่มันมีเสียงเตือนขึ้นมาเนี่ย อันนี้นะ เวลาเราโฟกัสนะครับผม กดลงไปครึ่งหนึ่ง จะเห็นด้านล่างของช่องมองนะครับ ไม่แน่ใจว่าชัดไหม มานะครับ ด้านล่างของช่องมองนะครับ มันก็จะมีเข็ม เหมือนรุ่นNikon L35 นะครับผม มันจะมีเข็มเนี้ย บอกระยะโฟกัสนะครับ จะเห็นว่าเข็มขยับเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับผม ก็ถ้าระยะที่ได้มันก็จะ ตัวเข็มมันก็จะบอก ตามค่าเลย มันก็จะมีระยะคน portrait ถ่ายรูปแบบ2คน แล้วก็ระยะ infinity ภูเขา ตัว สัญลักษณ์มันจะจางๆนิดนึงนะครับ ตัวขอบ พวกกรอบของเฟรมนะครับ มันจะจางๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม การทำงานของ กล้อง Pentax PC35 AF ตัวนี้จะหายากนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์เสริมอีกอย่างก็คือมันจะมีตัว Motor Drive นะครับ มันจะเป็นการช่วยในการถ่ายแบบ ที่เราไม่ต้องมาขึ้นฟิล์มเองนะครับผม ไม่ต้องหมุนอย่างเงี้ยเอง พอกดถ่ายปุ๊บ ตัวมอเตอร์จะ run อันนี้ให้ auto นะครับผม นี่นะครับ จุดที่เราไว้ใส่มอเตอร์ไดรฟ์นะครับผม ตัวนี้มันก็จะ run ของมันเอง ก็ถ่ายไปสักพักนะครับ มันจะเริ่มฝืด อันนี้ก็ถ้ากดไม่ลงนะครับผมก็แสดงว่าเนี่ย ฟิล์มก็หมดม้วนตัวเลขนะฟิล์มก็จะมาประมาณนี้นะครับ รันมาที่ประมาณ 24 25 26 อยู่ที่ประมาณนี้เมื่อกี้เราใช้ฟิล์มครับแบบ 24 ภาพนะครับผม ก็ ปิดหน้าเลนส์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ เวลากรอฟิล์มก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มเล็กๆเงินๆตรงนี้ กดลงไปนะครับมันจะจมลงไปนะครับไม่ต้องกดค้างแล้วก็ หมุน ตามลูกศร นะครับหมุนก้านกอตรงนี้ตามลูกศร ก็หมุนจนกว่ามันจะหายฝืดก็ได้นะครับผมถ้าไม่ต้องการเก็บ ตัวหางฟิล์มให้มันออกมานะครับ แล้วก็เปิดฝาหลัง นี่นะครับ ถ้าแบบเก็บหางฟิล์มไว้ก็จะยื่นออกมาแบบนี้นิดนึงนะครับผม ก็อันนี้เป็นสภาพภายในห้องฟิล์มนะครับก็อยู่ในสภาพที่ใหม่เลยนะครับสภาพสวยแล้วก็รุ่นนี้ก็ค่อนข้างจะหายากด้วยนะครับ ก็หากใครสนใจก็ติดต่อ ขอดูหรือเข้ามาดูได้ใน ร้าน film a grain นะครับช่องทาง Instagram Facebook อะไรพวกนี้นะครับผม ก็ทักเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง film a grain นี้ด้วยนะครับจะได้แบบว่ามีคลิป test การทำงานกล้องมาเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ